สวัสดีพี่น้องสำบายดีทุกทุกท่าน ที่เข้ามารับชมบาโบโซล่าเสียงแคนลาวพี่น้องเอ๋ยนี่คือถนนข้าวหลามพี่น้องเอ๋ย <laughs> ตอนนี้บาโบอยู่ที่ถนนข้าวหลามพี่น้องชลบุรีปาดพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย วันนี้บ่ได้มาผู้เดียวเด้พี่น้องเอ๋ยมากับบ่าวทองคือเก่าคือเดิมพี่น้อง
อืม
นะฮะพาบ่าวทองมาเบิ่งบรรยากาศของถนนเมืองไทยปาดบ่าวทอง
อืม
โอ้ย
อลังการ
<laughs> สะอาดงามตาพี่น้อง
แม่น
นี่คือถนนข้าวหลามพี่น้อง บาโบจะใส่ถนนเส้นนี้เพื่อจะมุ่งหน้าไป ทางด่วนหมายเลขเจ็ดพี่น้องมุ่งหน้าออกไปทาง ระยองพี่น้องเอ๋ยไปทางพัทยาพูนแล้วมื้อนี้เอาเบิ่งเอาที่ละพี่น้องความงามของถนนนี่คือถนนอยู่ภาคตะวันออกของประเทศไทยคือถนนอยู่ทางจังหวัดชลบุรีพี่น้องกรุงเทพชลบุรีพัทยานะฮะตามหมายเลขป้ายบอกทางนะฮะถนนหมายเลขเจ็ดบาโบจะตรงไปเพื่อจะไปมอเตอร์เวย์นะจากจุดๆนี้นะมอเตอร์เวย์หมายเลขเจ็ดประมาณเอ่อเกือบเกือบสี่กิโลเมตรโดยประมาณเด้อพี่น้องเด้อกะเอาพี่น้องกะเอานะฮะ เดินทางเบิ่งความงามของถนนเส้นนี้เดี๋ยวจะไปเชื่อมต่อกับถนนเมืองไทยอ้ายบ่าวทอง
อืม
สบายดี
สำบายดี เบิร์ดสุภูสุคน เอฟซี
เจ้า
บาโบ
เจ้ามาได้ใส่
มาแต่พุ่นแหล้วสมุทรปราการพุ่นแล้ว
สมุทรปราการนะ
แม่น
เอาวันนี้อ้าย จับให้แน่ ฮัดเบิ่งที่อ้ายโดดเด่นถนนสีแดงๆสีแดงๆพี่น้องนี่คือถนนข้าวหลามพี่น้องเอ๋ย อ้าวโอ้โหถนนข้าวหลามที่จะไปเชื่อมต่อกับถนนหมายเลข หนึ่งศูนย์นะฮะ หนึ่งศูนย์ เจ็ดสามพี่น้องบนถนนหมายเลขหนึ่งศูนย์เจ็ดสามจะไปเชื่อมต่อกับถนนหมายเลขสามเจ็ดศูนย์หนึ่งพี่น้อง แล้วก็จะไปเชื่อมต่อเขาทางด่วนหมายเลขเจ็ดพี่น้องมอเตอร์เวย์ภาคตะวันออกของประเทศไทย โอ้ยบ่าวทองเจ้าเห็นอาจจะเป็นยังไงถนน
อ่าสุดยอด
สุดยอดนี่คือจังไหนของเจ้า
มันงาม
ไม่
งามดีอลังการ
งามจังไหนเนาะ ใส่ว่าประเทศไทยมีแต่สลัมเจ้าว่าบ่
เอาละจักผู้ใดว่า บ่ฮู้คือกันเด้ก็อยากฮู้คือกันจะว่าจั่งใดจั่งกล้าเว้า
เออ
เออมื่นหูมื่นตาแหน่จักหน่อยก่อนสิเว้าหยังก็ได้ อย่าซาอย่าซามันเสียภาพลักษณ์ของ
มันเสียผักลับเนาะ
คนที่มันอยู่นี่แหละคนที่มันอยู่นั่นสิเดือดร้อนพี่น้องเอ้ย คันสิเศร้าแล้วเศร้าได้
เบิ่งเอาตีตาเบิ่งเอาไอ้บอกเพิ่นเนี่ยนะ
แม่นนี่เบิ่ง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 เอานี่เบิ่งเอานี่ก่อนสิเว้าน่ะ
โอ้นี่นี่นี่ไอ้เบิ่งฟังผมนี่
นี่
ปาดฮ่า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 มีการก่อสร้างพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยนะ
อ่า คนที่เว้านี่ ต้องเบิ่งความเป็นจริงก่อนจึงสิเว้าบ่แม่นสิเว้าซุ่มสี่ซุ่มห้าบ่ได้เดะ
อืม
ซุมเฮาซุมซุมซุมข่อยนี่มันมันเดือดร้อน
แต่รอดจะได้ถือผลกระทบ
สิโดนด่า ผลกระทบนำสิโดนด่าจักหน่อยก็สิไล่เฮากลับบ้าน
โอ
กลับบ้านแล้วเฮาสิเฮ็ดเวียกอิหยังเจ้าสิหางานให้เฮาเฮ็ดบ่
้ บ่แล้วอ่ะ
ผู้ที่เว้านี่ว้าย
เขาก็บ่หาให้เฮาเฮ็ดแล้ว
เออแล้วสิเว้าเฮ็ดหยังบ่ต้องเว้านะเจ้านะ
เว้าเพื่อสร้างความแตกแยกอ้าย
เออ
สร้างความแตกแยกเฮ็ดให้เขาสร้างเฮา
แม่น
อ้ายลองสาดกล้องไปทางด้านซ้ายว่าไง
โอ้สวนมัน
โอ้ยบ่เห็นอ้ายบ่เห็นไปทางตรงไปอ้าย <laughs> เพิ่นใส่แนวบังเลยนะ ปาดด้านล่างเป็นมอเตอร์เวย์หมายเลขเจ็ดเนี่ย มื้อนี้พาไอ้ท่องเลาะเข้าไปในเมืองนะพี่น้องเนาะแล้วก็พาไอ้ท่องพาไอ้ท่องมาเบิ่งอ่า ทางด่วนของประเทศไทย
อืม
นะฮะ ปาดเบิ่งเอาที่ไหนพี่น้องเส้นทางเพิ่นออกแบบอย่างดีเลย นี่ฮะนั่น
คันคันเว้าเรื่องผู้สาวคนงามฮะเจ้าสิเศร้าหรือเศร้าเด้อ
อืม เอาตัดไปไอ้
เออ ถ้าบ่เศร้านี่คันค่อยเมื่อเห็นหน้าเจ้านี่ระวังได้อค่อยสิจูบแก้มเจ้าได้น่ะ
ปาติโท <laughs> กูจะ
สิหอมแก้มเจ้าเบิ่งเจ้า เออเจ้า
หอมแก้มผู้ใด
หอมแก้มผู้ที่เว้าแล้วเจ้าคือเก่งแท้
สาวลาว
เออ
สาวลาวปากดีเนาะ
แม่นปากดีปาก เก่งแท้เจ้านี่ฮะ
อ้ายสิหอมแก้มเพิ่นติ
ว้ายจักหอมบ่หอมแล้วสิตบเอาแล้ว
เบิ่งเอาที่ใดทั้งหน้าเบิ่งเอาที่ใดถนนเบิ่งเอาที่ใดฝุ่นซ้ำใด
อ่า นี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่เบิ่งให้คักๆนี่ เจ้าบ่ต้องบ่ต้องเบิ่งไอ้ สิ่งที่เจ้าเว้าเจ้าเว้าแบบ คือเจ้าบ่เห็นนี่เจ้าเว้าไปทั่วที่ทั่วแดน นี่เจ้าเบิ่ง ช่องนี้นี่คลิปนี้นี่เบิ่งให้เต็มตาเต็มตาเจ้าเลยเจ้าค่อยเว้า
ถนนจักเท่าไรเลนหน่อยเนาะ
แม่น
โอ
ขนาดอันนี้ขนาดอันนี้มันเป็นเป็นต่างจังหวัดได้นี่
้ยเบิ่งเอา
เอออย่าสู้ว่าทั่วที่ทั่วแดนเจ้านะ
เรื่องสลัมมันมีนะ
มันก็มีอยู่
แต่มันมีน้อย
มีน้อย
มีน้อยแล้วก็ จุดที่ดีๆเพิ่นบ่เอามาบอกเลย
อืม
เพิ่นพาไปโจมตีจุดที่ของเขา บ่มี นะคือสลัมจังซี่บ่ควรเอามาเว้าเขามีแต่เขาปรับปรุงแล้วอ้ายห้องดีขึ้นดีขึ้นแล้วเด้
แม่น แม่น
จักไปเห็นในมื้อใดว่าประเทศไทยสกปรกว่าซั่นโอ้อยากอายปากแทนเนาะพี่น้องเนาะก็เปลี่ยนคำเว้าซะเด้อเปลี่ยนคำเว้าซะเด้อ มาเบิ่งนะบ่ใช่บ่กล้ามาดอกอ้าย
โอ้ย
อยากเห็นความจริง
แม่น อายติ เออคันเห็นความจริงสิอายติ
เนี่ยเบิ่งเอาที่ถนนครับผมปาดมีหัวกันมีหยังพร้อมทางในก็เป็นทางด่วนมอเตอร์เวย์ทางนอกก็เป็นทางเลียบด่วนเนี่ย
แม่น
เนี่ยเห็นบ่ ทางนี้เป็นทางที่จะมุ่งหน้าไปเอ่อ สัตหีบไอ้ท้อง
อ่า
เนี่ยออกมุ่งหน้าออกไปพุ่นแหละ จังหวัดระยอง เนี่ยบ้านฉางจังหวัดระยองเนี่ยจะผ่านเอ่อ ศรีราชาจะผ่านจุดที่เด่นๆเลยที่คนมานะอ่าคือหาดทะเลพัทยา พี่น้องเอ๋ย
เจ้าเว้าเบิ่งเจ้าอยู่บ้านใด
ถามหน่อยถามดู
อ่าเจ้าอยู่บ้านใดข้อยอยากถามอยากรู้ อ่าเจ้าอยู่บ้านใดเจ้าคือปากดีแท้ นางเอ้ย เอออย่าซุมมาว่าทั่วทิศทั่วแดนซุมข่อยนี่ มัน
แต่ผลกระทบ
แต่ผลกระทบหลายหลายอย่างหลายแนว
กระทบผลกระทบแบบไหนวะที่อ้ายไปไสมาไสก็มีแต่คน
เอา เขาเว้าเขาด่าเฮาดีแต่ว่าเฮาบ่ได้ฮู้อิหยัง
โอ้
บ่ได้ฮู้เรื่องอิหยังจักเดะ
เขาว่าพวก
โดนโดนเขาว่าโดนเขาด่า
เขาบอกกับหมอร่วมเนี่ย
เออเขาเว้าร่วม
เขาบอกเราให้อีนางคนเดียวและอีนางคนเดียวก็มีความสุขอยู่บ้านเซย
เออ เจ้ามีความสุข แต่ซุมข่อยอันที่ มีแต่ความทุกข์เออ
เจอผลกระทบอย่างเต็มเลยเนาะ
เต็มๆเลยได้รับผลกระทบ
นี่เบิ่งเอา
เจ้ามันบ่ดีเด้อเจ้า เออ
<laughs> หอมแก้มด้วยนะเด้อพ่อหน้าพ่อตา
หวาย คนบ่อยากหอมซ้ำนะข้อยเห็นนี่คือเว้าหั้นแหละ
เฮ็ดจั่งใด เปลี่ยนจากหอมเป็น
ว้ายพู้นแหละลากเข้าป่าพู้นแหล้ว
ไปหยังเอาไปฝังดินบ่
แม่นแล้ว
โอ
คนปากดีนี่มันบ่มัก
้ ลากเข้าป่าเอาไปฝังดินพี่น้องเอ๋ยบ่าวทองเราว่าซันเราว่าซัน
<laughs>
ตามที่อ้ายว่ากันแล้วกันก็แล้วกัน โอ้ทางด่วนเมืองไทย
จะระบุบ้านเจ้าได้เด้อเจ้าอยู่บ้านใด
แม่นอ้ายออกมาเว้าต้องระบุตัวตนให้ชัดเจนนะถ้าว่าตัวเองเก่ง
อ่า ให้สังคมก็ฮู้นำว่าตัวเองเก่งเป็นหยังก็บ่ขึ้นไปเป็นนายก เออ
อยู่บ้านใดหน่อยเนาะ
เก่งหลาย อ่าอยู่บ้านใดเมืองใด
บอกชื่อให้ชัดเจนนะ
แม่น ออกมา
ระบุตัวตน
แล้วข้อยก็สิไปเบิ่งบ้านเจ้าน่ะ เรือนเจ้าน่ะมันหลังใหญ่ส่ำใด
โอ
มาเว้าดูถูกคนอื่นเขา
้ เขามันเจริญขนาดนี้เบิ่งเอ้า ประเทศไทยเจริญขนาดใด หาว่าประเทศเขา บ่ดีแบบนั้นบ่ดีแบบนี้เบิ่งเอ้านี่ถนนต่างจังหวัดเบิ่งติล่ะนี่
อืม
ป๊าดขนาดถนนต่างจังหวัดเด้นี่ ในเมืองใหญ่สิส่ำใดเบิ่งเอาเบิ่งเอา ย่างไปย่างไปเฮา พัฒนาศรีราชา
แต่ว่าอย่าเอาบ้านเราไปเปรียบเทียบบ้านเขาเพราะว่าเราไล่ไล่ตามเขาบ่ทันดอก
เฮาก็เจริญตามสภาพของเศรษฐกิจนะ
แม่น คิดเบิ่งบ้านเราหั้นนะ บ่ได้ออกไปในเมือง น้อยหนึ่งก็จั่งใดล่ะ
โอ้
ง่ายง่อง
หน้าแล้งก็ง่ายง่อง
เออ
หน้าฝนก็เป็นขี้ตม
จนแดงจึ่งครึ่งพู้นแหล้ว เจ้าอย่าซุมาว่าจั่งซั้นนางเอ้ย แก้ตัวได้ก็แก้ไปสา
ขอโทษขออภัยเปลี่ยนใหม่ในสิ่งที่ดีขึ้น
อ่า เดี๋ยวมันสิ
โอ้
เดี๋ยวมันสิลุกลามบานปลายกันไป
โอ้ ยาวไปยาวตอนไล่กันแล้วกันพี่น้องเอ๋ยบนเส้นทางหมายเลขเจ็ดของเมืองไทยบนเส้นทางที่เลียบทางด่วนของทางด่วนมอเตอร์เวย์หมายเลขเจ็ดนะพี่น้องเนาะทางด่วนชลบุรีสายใหม่มุ่งหน้าไปบ้านฉางจังหวัดระยอง ว้าวเส้นทางนี้พาอ้ายแล้วมาเบิงพาอ้ายแล้วมาแย่ คักหลายเสียใจคักเดี๋ยวสิพาอ้ายแล้วไปกินลาบซะก่อน ลาบงัวขัวไก่ต้มปลาเขาใหญ่ก็บ่เคยมีกิน โอ้ อีกเป็นชั่วโมงบ่ได้อ้ายเฮาสิฮอดหน้าเวียงหลังอ่ะ
อืม
ศรีราชาพัทยาระยองบางพระอีกสิบสามกิโลเมตร บนเส้นทางของเมืองไทยเดินทางไปต่อเลยกันแล้วกันพี่น้องเอ๋ย บ่าวโบ้กับบ่าวทองถือว่า จะเดินทางมาภาคตะวันออกของประเทศไทย ท้องฟ้าก็มืดครึ้มท้องฟ้าก็มืดครึ้มได้ไหน โอ้ เป็นได้เป็นได้ โบกับบ่าวทองนะพี่น้องนะแต่ถือว่า ถือว่าตอนนี้บ่าวโบกับบ่าวทองก็เดินทางไกลๆจะฮอด แหลมฉบังแล้วพี่น้องเอ๋ย ข้างในจะเป็นทางด่วนนะพี่น้องเนาะทางด่วนหมายเลขเจ็ดที่จะมุ่งหน้าไปบ้านฉางจังหวัดระยองนี่คือพื้นที่ชลบุรีพี่น้อง โอ้ ใหญ่โตกว้างขวาง สุดยอดแล้วพี่น้องสุดยอดอีหลีแล้วถนนของเมืองไทยสิมีไสทอสิมีไสปาน ควรป้ายบอกทางชัดเจนทุกๆห้าร้อยเมตรพี่น้องเอ๋ย ทุกๆห้าร้อยเมตรนะพี่น้องเนาะครึ่งกิโลเมตรก็ว่าได้ อ๋อเส้นทางกว้างใหญ่ขนาดนี้เส้นทางสู่ภาคตะวันออกของประเทศไทยนะฮะ เบิ่งเอาที่เราพี่น้องนะฮะ จากจุดเริ่มต้นของเส้นนี้นะพี่น้องเนาะเส้นทางนี้ก็ถือว่าอ่าตรงถนนหมายเลขเก้านะพี่น้องกาญจนานะฮะไปสิ้นสุดอยู่ที่บ้านช้าง เนี่ยอันนี้บอกตามที่บาโบเห็นนะพี่น้องนะตามข้อมูลกับโบแน่ใจโบชัดเจน อ่าพี่น้องเอ๋ย <laughs> ทางด่วนก็ได้นะฮะเลียบด่วนก็ดีถนนเส้นนี้ถือว่า โออาจอลังการใหญ่โต โว้ พาบ่าวท่องรับชมพาบ่าวท่องเบิง จักมักจักบ่มักก็ว่ากันไปฝนก็ตกลงมาแล้วพี่น้องเอ๋ยชุ่มเย็นอีหลีชุ่มเย็นขนาด ปาดอ่อนซ่อนนี้พี่น้องอ่อนซ่อนหลาย สิพาบ่าวท่องกินข้าวอยู่หม่องใดเนาะมื้อนี้เนาะ แนวมักแนวแซ่บก็มีแต่ก้อยกับลาบ กินหยังก็บ่แซ่บกินหยังก็บ่นัวกินหยังก็บ่ถูกใจ
อาหารสิงอาหารสิงโตเท่านั้นแล้ว
อาหารสิงโตแนวมักหน่อยเนาะ
มาชลบุรีก็ต้องกินลาบชลบุรี
เฮ้ยสร้างมาลาบชลบุรีมีอยู่ติ
ว้าย ต้องมีก็ต้องหาให้ให้ให้ได้แล้ว
อืม
มาแล้ว
โอ้ อ้ายเอ๋ยอ้ายเอ๋ยบ่อบินอีกสิบแปดกิโลเมตรมาบเอี้ยงอีกสิบแปดกิโลเมตรพนมสารคามหนึ่งร้อยสามกิโลเมตรเนาะพี่น้องเนาะบ่าวโบ้กับบ่าวทองกะสิเลื่อนทางเชื่อมต่อครับถนนหมายเลข สามสามหนึ่งพี่น้อง อ๋อนะ ไปทางมาบเอี้ยงนะพี่น้องเนาะเพื่อจะมุ่งหน้าไปสัตหีบนั่นเอง โอ้ ใส่ละอายใส่ละอายเฮา ไปต่อไปต่อพัทยาแหลมฉบัง โอ้ยอายเบิ่งกี่ไรหนทาง
อืม
อ่า
ทางลอยฟ้า
ลอยไปลอยมาเชื่อมไปเชื่อมมา เชื่อมไปเชื่อมมาอลังการตระการตา โอ้ อ้าว ตามไปบอกทางบอวินนะ โอ้พูดพูดไอ้พูดพูด แรงเครื่องพูด
คนทางนั้น หลาย
ข้าคุณกับมี่ โอ้ มักหลายยังไงเลย เห็นบอเห็นบอไอ้ทอง
อืม
พี่พี่พี่ทางพี่อีก
โอ้ฝนตกเสยเว้ย
ฝนตกยังวะไอ้เอ้าฝากเลยฝนตก โอ้เสร็จนี่บอกเลยว่ารถติด รถติดรถแน่นอ้าย
จะรถขนส่ง
โอ้ยพี่น้องเอ๋ยบรรยากาศบนถนนเส้นนี้บาโบถือว่าถ่ายทอดเรื่องราวของบาโบกับบาวทองพี่น้องเอ๋ยให้เห็นความตื่นตาอลังการของถนนเมืองไทยที่ได้เห็นเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้บาวทองกับบาโบก็สิสิ้นสุดไปเพียงเท่านี้ก่อนพี่น้องเอ๋ยติดตามไว้คลิปหน้าคลิปต่อไปเด้อท่านใดที่อยากชมคลิปบาโบกับบาวทองกดไลค์เป็นกำลังใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเฮาสองคนเนาะพี่น้องเนาะนี่บาวทองฝากแน่บาวทองสบายดีพี่น้อง
สบายดี
สวัสดีครับบ๊ายบายพี่น้องโอ
บาย
้